น้ำน่าจะลึกมากนะ
อ้าว
อ๋อหามาม่าอยู่ สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fishing Moshi V สอง ในที่ V สอง วันนี้ผมเองก็จะพาน้าๆทุกท่านนะครับเดินทางไปเบ็ดป่าเบาเมากันนะครับในทริปนี้ไปตัวแตงเต้านะครับแต่ว่าเราจะลงเบ็ดแค่คนเดียวบ่ได้นะเพราะว่าก้าแบตก้าบัตรค่อนข้างจะมีราคาสูงเลยครับตอนนี้ได้ทำการนัดกับน้าโฟมไว้นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปเจอกันณที่หมายครับผมเพราะตอนนี้ก็ขวายขนาดแล้วนะ เนี่ยฮะบรรยากาศตอนช่วงประมาณหกโมงครึ่งนะครับหน้าที่บ้านของเขานะครับตอนนี้อากาศหนาวมากครับต้องใส่เสื้อแขนยาวมาอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดินทางกันครับหน้า ตอนนี้เดินทางมาถึงบ่อแล้วครับ โอ้เป็นเป็นธรรมชาติเลยละน่าจะเป็นอ่างในสวนครับ โอ้คนเบสกันหลายมาก แต่ว่ามันมีอยู่ทั้งหมดสามอ่างเนาะ ผมเขาก็เลยเลือกอ่างที่มันไม่ค่อยมีคน ก็คืออ่างที่สาม เป็นนี่แหละวะ เอาอ่างอ่างที่เปิ้นบ่กินบ่ใจกันเนี่ย มา เล่นนะครับ นี่สภาพอ่างครับ อ่างนี่เปิ้นบ่กินบ่ใจกันเพราะมีใครมาเลย เปิ้นไปอ่างบุญกันหมดเลยครับ
น้ำมันเขียวอะเนาะ
ได้ตีแล้วครับ ตีนี่ก็จะลมๆหน่อยครับตีที่เราอยู่นี่นะ นี่ก็ ใส่ เจือไปก่อนครับแรกๆมา ใส่ไปแล้วนักเลย เพราะว่าเราจะต้องอ่อยก่อนนะครับเพราะว่าโมงนี้บ่มีใครมาเนาะ เดี๋ยวลองดูครับตรงนี้ครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยผมผมย่ำไปไกลไปได้เลยนะ มันมันมันเปลี่ยนน้ำอ่ะ มันเหยียบไปไกลไม่ได้เลย ลองดูว่าน้ำมันจะลึกประมาณประมาณไหน
อืม
อืมเรากำ
อืม
เดี๋ยวลองดูกันนะครับน้ำจะลึกประมาณไหน น่าจะลึกกว่านี้อ่ะดูทรงแล้วน้ำน่าจะลึกมาก โอเคเปิ้ลให้เบ็ดได้แล้วนะครับประมาณช่วงเจ็ดโมงเนาะตั้งหลายปุ้นเปิ้ลถ้าจะเบ็ดกันละแต่ของเฮานี่เฮายัง เอาครัวมาเตรียมกันอยู่เลย นะ ลองดูเนาะ เฮาจะเฮาเฮาจะบัดทอยสุดนะครับเฮาจะทอยหยอดเนาะ ลองดูว่าประมาณ นี้มันจะได้ไหม น้ำลึกไหมโอ้น้ำลึกอยู่ให้ตัว ปัสสะน้ำลึกมากโอ้โห แต่แล้ว
อืม
ขึ้นแหม น้ำลึกมาก น่าจะโอ้โห จูกันนี่ เท่าไหร่นี่สองเมตรเกิง เดี๋ยวลองดูเนาะตัวเนาะ เอาละครับตอนนี้กำลังลองนะ ถ้าหูจุดที่แน่นอนแล้วมันก็จะดีละ ประมาณหน้าเนี่ยอย่าลืมนะครับใส่เซฟไว้ตัวนะผมบอกเหมือนกันว่าจะมีอย่างก็หรือว่าจะมาโดนอย่างก็บอกนะฮะ ต้องลองดูกันนะสักตั้งหนึ่ง ใส่ใส่ใส่ไอ้ใส่ ใส่เลย ไอ้มันนั่งมือแล้วหนา กินได้
นิดนิดนิดหน่อยเดียวนั่นนั่นท้อง
ทอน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 
ตอกตอก
ตอกตอกยัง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 เอาแต่แต่แต่
ไหลไหลไหล
ไหลไหลน้อยเดียวน้อยเดียว ไหลอยู่ไหลไหลน้อยเดียวไหลน้อยเดียว มันยิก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 อะโหกินแบบปลาแบบเกยอาหารก็ได้บอกว่า นึกว่าเนาะมันเปิดตอนแรกบอกปวดท้องแรกบอก ปวดท้อง เออ
เฮ้ยชึบนี่เลย
โอ้ย พอมันขึ้นมาพอหน้าเนาะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนละ
ลงแล้วลงแล้วลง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 
เอาไหม
อะไรไอ้ ยา แตกแล้วครับป่านนี้น้อยใส่งามๆครับนะนะ
เฮ้ยอันนั้นเกี้ยงเลยฮะ
แตกแล้ว ป่านนี้น้อยใส่งามๆโอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว มันมันมัน มันปะน้องห้องป่าปี้ถ้าจะให้ดีห้องมาถึงปี้ถึงน้อง มา ฮัลโหลหาที่ไว้เถอะไว้มุมให้ก็ได้เนาะ ไรเนี่ย อ่ะอ่ะ ป่านนี้เนาะป่านนี้ใส่งามๆโอ้
อุ้ยเงินอยู่
มันมันมัน ว่าลูก มาหา ป่านนี้ใส่งามๆเข้าอ่ะ
เอาไหม อะไร นิดนึง
อันนี้เนาะอันนี้ก็งามลูก
อืมโอ้ยงามอยู่
พอลูก
ฮะ
นะฮะ อันนี้ที่งาม
ฮะ
รอตัวใหญ่ได้เลย ครับ นี่นะครับหลังจากที่เราลงเบ็ดไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ คือเราโดนฝูงปลานิลถล่มครับตอนนี้ นิลหน้าอ่างจุดใหญ่นี่นะครับไซส์บ่ค่อยใหญ่ตัวใดนะแต่กินตลอดเลย กินแบบลงก็กินลงก็กินลงก็กินเลยครับนี่ มันมีปลาใหญ่อยู่นะครับแต่เจ้านี่หั่นปลาจีนนะมันฮุบใส่ทุ่นเฮานะฮะ ถ้าจะมีโอกาสอยู่ตอนนี้เราจะลอง เราดูนะเนี่ยถ้ามันออกทรงเงียบๆนี่จะจะเริ่มละ เริ่มมีปลาเข้ามาละ จุ่มะจุ่มะจุ่มะ เอ้ยปลานิลอีกแล้ว เรามีเด็กปลดปลาครับเด็กปลดปลา เด็กปลดปลา ก็เล่นเป็นไม้ตายนะครับแต่เจ้าเล่นเป็น balance เนาะ ตอนนี้เขาเล่นเป็นเอ้ยตอนนี้เขาเล่นเป็นไม้ตาย ตอนนี้เปิ้ลฮื้อสองตะขอได้นะครับเพราะนั่นก็สบายเขาเลย งานฐานะเขาเลยครับนะนะ ลุยกันต่อครับยาวๆไปแค่นี้ไปได้
โอ้ยเอ้า หลังนะหลังนะ จมเลยแต่พูดขนาด
ผม ปลาตะปูดอ่ะ ดู
แต่มาโคตรพูดเลยอ่ะ
ปลาปลาตะปูดอ่ะ เนี่ยตามันปูดว่ะผมอ่ะ เดี๋ยวพ่อมันอยู่น้ำลึกเดี๋ยวเอากระชังไว้ใกล้ๆ
โอ้ มาละ โอ้ อยู่ในคอมันหรือเปล่า ลูก
เดี๋ยว
สองอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อืม ได้ง่าย
พี่ตักอันนี้ใหญ่ๆให้น้อย
อืม
นี่เริ่มเริ่มมาสาม สักครั้งหนึ่งต้องไปให้ได้ นี่ มันมาแล้วเนี่ยมันมา
โอ้ กระเซ็นนี้กระเซ็นนี้ก่อน
เนี่ย ขึ้นห้อง เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้
อืม
ได้กันสองตัว <laughs> ปัดปู
ได้กับสองตัว
น่ารักเลยอ่ะ เนี่ยก็ฝากมาน้อยเดียว
โอ้ยโฟมมันโดนแล้วอ่ะ โฟมโดนแล้ว
เอาแล้วเจ้าน้องโฟมโดนแล้วเดี๋ยวนี้ปล่อยเซฟแล้ว น้องโฟมปล่อยเซฟแล้วเจ้า ตัวตัวตัววิ่งมาทางนี้แล้ว
มาถึงมาถึงมาถึง
โอ้
ว้าว
อุ้ยตัวตัวกระชัง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคเฮ้ยอันนี้ก็โดนได้เลยเนี่ยเอาเดี๋ยวเอานี่ออกขึ้นกันเนาะ
กระชัง
สวิงแน่น้อยหัว
เออจากกระชัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่ว่ะเอาผมปะ
เออเดี๋ยว
สวิงผมใหญ่
ตอนนี้เราโดน น้าโฟมเล่นหัวละ
น้อยให้มาลงเนอะเบ็ดอะขึ้นกันเนอะ
เออเออเออไอ้เอาเครื่อง
เอาไปเอาเอาออกเลยผมขอกันเอาเอาออกกัน
เอาโดนน้าโฟมเล่นละ ป่ามึงผ่าน
วิ่งวิ่งวิ่งเออเข้าโคเข้าโค
ข้ามมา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 
เดี๋ยวจะรุดเฮ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังมือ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  อื้อหือกองอย่างไปกองกองอื้อ เล่นเล่นไปก่อนกอง
ขี้โฟมเฮ้ย
อุ้ย ปลาจีนนะ
โอ้โหจังเงา ไปบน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 ผม กำมีได้วะเนี่ย กำมีได้วะเนี่ย ระวังมาระวังบาดมือตัวนะ กำวงวงนอกห้ามห้ามเข้าเหงือกกำวงนอกเออ
ครับ โอ้ ปลาจีน สองโลว่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่อยู่
ลูกไปสองโล
ตอนโลใหญ่อยู่
ที่จ้างมาก่อน
เอามา
จัดเลย
เดี๋ยวลองจ้างดูครับ ที่จ้างนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์
จัดไป
นี่ครับ
สองโลเท่าไหร่สองโลเอสก็
ประมาณสองโล สองโลเอสครับประมาณนั้นเนาะ สองโลเอสโอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
สองโลเอ็ด
หลังจากที่น้าโฟมโดนปลาจีนตะกี้ไปนะครับก็เริ่มมีน้าๆเพื่อนขึ้นมาอ่างบนแล้วครับตอนนี้เขาก็จะเงียบเหงาแล้วนะนี่ครับมีน้าๆเพื่อนเริ่มมาแล้วนะ แล้วก็ลายทั้งเพศครับ ลายตะหลังผมก็มี นะ ก็เริ่มมากันเรื่อยๆแล้วครับ ถือว่าเขาเริ่มมีคู่แล้วครับ
อันนี้ยัน สามเส้นต่อกันนะ หมดไปแล้วหนึ่งเส้นอ่ะนี่แก
ถ้าเอาสายน้อยๆมาก็เออ บ้าก็เลย
นะ
เนี่ย โอ้ย ก็เติมหาน้องเบี้ยพี่อ่ะ
เต็มเลย
นั่น เออ และแล้วตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับ ในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับบรรยากาศเงียบๆครับ น้าๆที่อยู่ฝั่งของเฮานะครับก็ ปิกกันหลายท่านแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูบ่อที่สองกัน บ่อที่สองนี้รู้สึกว่าน้าโฟมจะมาลายเพ่นะครับ แต่นี้คนค่อนข้างจะนักเลยครับลายนี้นะ เอาละ มาลองพอกัน อืมคำว่าบ่อนี้เป็นบ่อปลารวมนะครับ แต่บ่อที่เขาอยู่นั่น เป็นบ่ออย่างก็บอกฮู้มันแน่ใจครับ ผมกำลังมาดูนะ นี่ฮะ ได้ยินเสียงเปิ้นอันนี้กันถ้าจะ ปลาถ้าจะกินจังหวะนี้ โอ้ไปไปบ่อเปิ้นหมดแล้วกะครับ
ไปไหน ไปหมดแล้ว เป็นไงบ้างกินนะ
มากินแล้วครับตั้งแต่แม่เจ้ามาก่อเงียบเลยครับ
เงียบละ
ครับ อ๋ออันเปิ้นไปอยู่เปิ้นหมดเลยกะเปิ้นกินดีกะ
ก็เหมือนกันนะ
โฟมอยู่ไหนนี่ อ๋อมีปุ้น อ๋อ นี่ครับบรรยากาศครับ ตอนนี้ทยอยย้ายไปหลายบ่อพุ่นละ บ่อนี่ก็ เงียบๆครับ
เงียบเหมือนกันนะ ยังไม่ได้วัดเลยตั้งแต่ยะตั้งแต่ เดินกลับมาเนี่ย
ยังมาได้วัดเลยกะครับ
ยัง
หลังช่วงเที่ยงมาครับตอนนี้ผมก็กลายเป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารัก อยู่คนเดียวหน้าที่หมายแห่งนี้ ทุกคนเปิ้นก็ปิกบ้านกันหมดแล้ว บ่เหลือไผสักคนเลยไอ้แตงเต้าก็ ไปเล่นในกระบอกหูเหลือผมคนเดียว นั่งอยู่ตรงนี้ ดูสิครับมันช่างอ้างว้างซะเหลือเกิน โอ้ รอถึงช่วงแมลงครับดูสิมันจะมีอย่างเกิดขึ้นบ้างก็ หลังหัก มันเป็นหลังหักไหมคือแบกอะแบกจนแม่งหลังหักอะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะช่วยคนอื่นเอาเอาตัวเก่าให้รอดก่อนเอ้ยนะนะ มีอ่านี่นะชีวิตการอยู่ดี
พอยืนได้ละ
อ่าพอคนอยู่ได้ละอ่าคุยกันนี่
อะไรอย่างก็
นอนตะกี้หอมมาม่าอยู่เลยเนี่ย
อ๋อหอมมาม่าอยู่ อ๋อ ไปยังอันอ๋อหอมมาม่าอ๋ออะไรอย่างเนี้ยอ๋อ อะไรอย่างครับไอ้กี้มาได้ก็หอมมาม่าเฮ้อ๋อ พี่ประวัติตาลครับนะนะ
สงสัยอยากกินข้าว
สงสัยอยากกินข้าวนะฮะ สำหรับท่านใดที่ยังบอกฮู้นะครับอันนี้ก็คืออ่าสีภรรยาของน้องเอสนะครับตอนนี้น้องเอสปลาจีนมาแอวหาครับ นี่น้องเอสปลาจีนอยู่อยู่ต่างนี้ครับนี่นี่ครับผมมาแล้วครับป่าของน้องเอส
เนี่ย
ว้าว
แตกแล้วครับผม
โอ้ยไซส์ดูดูครับดู
นอนไม่ค่อยแข็งอยู่ว่ะ
ดูสองนิ้วปลายเกือบสามนิ้วเลยครับมันมันคืออย่าง มันคืออย่างเอ๊ะ
ปลาอย่างก็ของห้องไปก็นะของวันนั้นของห้องไปก็
ปลาปลากระจก
อ๋อไม่ใช่ที่เราห้องเล่นกันนะ
งานปลาแว่น
อย่างก็ปลาแว่นครับผม
เออปลาแว่นปลาแว่น
โอ้สวัสดีครับนานาทุกท่านครับผมก็ตึงหาขนาดครับ
น่า ช่วงนี้คือบอกค่อยได้เบ็ดป่าเนาะ
มันค่อยได้เป็ดปลาครับงานก็มีโอ้ย
เอ้ยงานที่เอสทำประเดี๋ยวนี้งานอย่างเอส
หลักอันส่วนมากจะเป็นหลักครัวครับหลักครัวโต๊ะจีน
อ๋อลากโต๊ะลากครัวโต๊ะจีน
ครับผม
แล้วก็ลากลากส้มเหรอส้มวันนี้ได้ได้ไปพ่องก่อน
ส้ม ปีนี้ได้สองเที่ยวอยู่ครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็นแบบ
เที่ยวสองเที่ยว มันไม่ค่อยออกอ่ะ
ไอ้นี่เหรอเป็นในป้าห้องอะไรก็เป็นลิ้นจี่ลำไยมันนี่ก็ได้ไปเหมือนกันนะเนาะ
ไปหมดครับผมไป
ก็อยู่ที่ว่าขายจ้างก็ไปหมดวัน
ไปหมดครับผมไปทุกอย่างจ้างไปคนยังไปหมด
อืม ย้ายบ้าน
ย้ายบ้านก็ไปครับผม
อ๋อ
รับ
ขนครัวอย่างได้หมดเนาะ
บนหอว่ารับทุกหน้า
รับทุกหน้า
นี่
เนี่ยน้องเอสแมวหาก็ม่วนครับนะอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีเปื้อนอยู่นะครับแล้วก็แต่งเต้าเพื่อฟ้าขนมก็นอนตุ๊บป่องอยู่ตรงนี้ฮะ เนาะมามาม่านี่หอมเนาะหอมเนาะ
อยากกินมาม่า
อยากกินมาม่า
หอมมาม่า
หอมมา อย่างดีน้องเอสมาบอกอันนี้เงียบเหงาเนี่ยฮะดูฮะ เดี๋ยวก็เฮานะเอสเอาขึ้นมาแหมเอสเนอะกระจกให้นะ
ครับผมได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาปลาจีน
จัดไปกะเพื่อมันสมฉายาเอสปาจีนน้อย
นี่นี่
มันช็อกเลยล่ะ มันช็อกจริงจังจังจังจริงจริงจังจังเลยมันช็อก ก็ช็อก และแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับผมสำหรับในคลิปนี้เราได้ลุยกันมาตั้งแต่ช่วงเมื่อเช้านะครับจนถึงเวลาบัดเดี๋ยวนี้ประมาณห้าโมงแมลงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูจำนวนปลารวมกันครับนะนะ อันนี้ก็เป็นปลาที่เขาได้นะครับ ก็อาจจะได้บะนักนะครับ แต่ก็พอให้กับแต่งเต้า ทำขนมกินข้าวอยู่นะครับอ่า
ฮะ ทำขนม
นี่ฮะปลาที่เขาได้นะครับอ่ะ ก็จะได้
โอ้ปลานิลไซส์สวย
ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆนี่ถือว่าคุ้มเลยนะแต่นี่เราเจอแต่ไซส์น้อยๆนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นะอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับป่าส่วนใหญ่แล้วจะได้ในช่วงเมื่อเช้าครับ ได้อยู่ครับผม
โอโต้ไซส์ฝ่ามือ สองตัวนะ <laughs>
และนี่นะครับก็คือจำนวนปลารวมของเรานะครับในที่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเอสนะครับที่เข้ามาร่วมสร้างสีสันให้กับช่องเล็กๆของเรานะครับผมเองก็คือถึงวันวานเก่าๆที่เคยไป
ครับผม
เบสตัวน้องเอสนะอ่าก็จะอาจจะเจอกับน้องเอสบ่อยๆนะครับในช่อง V2 เนาะเพราะน้องเอสมักจะออกมาแอลในช่วงบ่อเหมา
ครับผม
เป็นบ่อเหมาเป็นไอแมทแทงนี่นักนะครับในคลิปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกับน้องเอสเนี่ยก็จะต้องขอตัวลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เราพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับสำหรับในทริปวันนี้ขอขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับผมแล้วเจอกันครับผม
บ และพบกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย